ມາບັດນີ້ລັນຂອງໄວ້ເຖົ້າ ເອົານະຄອນເດີ້ບັດນີ້ເດີ້ ນະຄອນສຸດທ້າຍ ນະຄອນມີຫົກກັນ ເພິ່ນເພິ່ນເທດເລີຍ ໜຶ່ງຍັງຫາໃຫ້ເທດສະຫຼຸບແລ້ວເລີຍ <laughs> ເພາະວ່າຫາໂມງແລ້ວເດ້ ສີ່ໂມງແລ້ວ ຈັ່ງວ່າກຽມໄດ້ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ເຮົາ ໄປຊິທານຫຍັງກໍທານເດີ້ ທານກ້ວຍ ທານອ້ອຍ ທານເຂົ້າ ທານນ້ຳ ຫັ້ນ ผะเหวดเข้าเมืองแล้วเด้ <laughs> ผู้ใดอยากรวยทานโลดหลายๆ ทานน้ำนี่เป็นเศรษฐี ทานดีๆอีหลอนี่สิเป็นพระพุทธเจ้า บัดนี้ ตกบอนบาน นครกันบันคำองค์ผะเหวดทรงธรรมหับเอาขันดอกไม้ภาษาไทยยืนถวาย ลาสิกขาจากค่ายลัดสีเพนสาลาเสียนหับกาสา พื้นแพงพ่อแม่แจงจากตอน พร้อมบังอ่อนมาที่ลานลาสิกขาสิคงตาวสาวภาษาพี่น้องได้ห้องก็ซื่นสม นำ ฟังเสียงแต่ตอมตอมสมเจตนาปองไผก็ห้องห้องใสได้เที่ยวไผ เลิงลาง พากันห้อมแหมยัง ในวันเดือนหนึ่งอึงขาหนึ่งห่วงหาวได้สมดาวเสื่นกะใจ องค์ผะเหวดก็จึงได้เอิ้นสั่งภูมิสถานขอให้สำราญลมอยู่สถาสเทียนยัง มาลายย่อยแควนย่อยเดียละดาดสุมพึกษาศาสเสือให้คงมันเมือนวาสา เทียมศิลาขึ้นห้องประเสใสแก้วคู่ก่อนเนื้อ ให้คอยอยู่เที่ยงมันสะดกดัวซื่นเสมอ ให้คอยอยู่ดีเนื้อ มาอิงสาเสือกวางฟันละมอมมังทั้งกระแตกะหอกน้อยยำสีห่างก็ห่างหาย เสียดายเด้ อาสมน้อยที่เคยนั่งบำเพ็ญ สีห่างเห็นบ่มีวันได้อวยหันขึ้นคอง เคยได้ส่องสนานลัง ในวังสำบอกบัดอานี้สิมาห่างก็ห่างเหียจังว่าบวกเพสังสันมา แต่น้ำน้อยได้เพิ่งพา เพียงเล็กน้อย สิลาห่าง ก่อนลาเด้อ ก่อนลาเด้อ สิลา ก่อนลาเด้อ บัดนี้ตกลายยอดสิยอก่อนจนเรื่องผะเหวดเข้าสู่เบื้องเมืองเข้าดอกเขาหลัง ของนครอีกครั้งได้เป็นเทือที่สองของป่าสาบ่มีทุกข์อยู่สุขกเสริมสร้าง สมบุญด้วยโภสนังนำท่าทุกที่ทวนเรื่องล้วนก็มวนยิน นำ นาคอนกันก็ส่วนเสียนสี่สิบแปดภาคาทาง เวสสันตาของเมืองลาสาทั้งเต็มตัง นิธิตังบทจอมฟ้ามรณะพ้นผ่านมีลอยสาววัดสาการอาวสานสู่ฟ้า กระจบทวนสู่กระบวน พันคาถาทวนทวนอยู่ในมวลสิบสามกันพันละนามาคบโสปาการวาสานเสียนนำ องค์มุนินจอมฟ้าพระสัตถาเทศโปรดสาธุตัดประกาศเสียนประสมเรื่องก่อนการนำภิกขเวดูก่อนทานมวลหมู่ภิกษุสงฆ์แต่ละองค์นั้นคือไผ่บาทศาสตร์เฮาเดียวนี้ กุงสนใสเก้ากี่ปีทุลงผู้โลกสากลับมาเป็นพระบิดาสีสุทโธธนาทานการนี้ประเสริฐสมนำ บุตรสะเอยอดอ่อนการก่อนพระสนนี้ คือพระศรีมายายอดหญิงอิงอ้าง มามีนางนงแก้วแววมานีสีสง่าคือยโสธราหรือพิมพามิงแก้วผู้กายเกียงเจ้าความเพียง นำสาลีลาดบาดเฟือง สาลีลาดบาดเฟืองได้แก่พระลาหนส่วนกันหาเป็นอุบลวันนาสง่าสีงามกอม สุยสกอพระไม้กับกายเป็นคู่แข่งเทวทัตผู้กันแกงกำสีเที่ยวเกี่ยวพัน นำ อามิตาสานานกับเกิดอุบัติมาหากแม่นนางกินจาบอละอาเว้นตอง โอ้ยกินน้ำก่อนคอแหบแล้ว ยังแหบคือเก่าอยู่เนาะ คนทั้งผองข้าวกี่กลับคืนมาเป็นพวกทานเคยร่วมกินร่วมทานบารมีก็ล้วนกุศลสร้างร่วมมา เวสสันดรเจ้าฟ้าภูเขาป่าวงกตก็คือเอาตถาคตเทศนาจาว จากสำเนาพ่อ บรมครูเทศประกาศปริวัติศาสตร์ไว้ แต่เพียงหน่อย บ่ว่าหลายนั้นดอกนาง สา ทายโย เอาพอ ต่ออีกบ่
ลาธรรมะเนิ่มเลย
ต่อจังไดเนาะข้อแหบเนาะ
นิมนต์ต่อล่าพระวัตมาได้ขนาด
โอ้ลาธรรมะนี่สิรอดอยู่บ่
<laughs>
ร้อนบ่ร้อนกัดร้อนแน่นอน
ต้องรอดแล้วจะก่อนเดียวเลยขนาด
เอาไว้ขอหน่อยหนึ่งอีก บัดนี้ฟังคติบรรทายอีกจากน้อยพอเป็นยาสดับมาสิบสามกันได้ภาคเพียนเนียนู ฟังฟังดูให้เอาเรื่องจากสำเนียงอย่าฟังเป่าพวกผู้ชายก็ให้เอาอย่างผะเหวดพ้นบางการสร้างก่อกุศล แม้นว่าพระมิ่งตอนผู้เป็นพ่อสิโกธา บ่ถือสาคานิ่งนำด้วยว่ากรรมเจ้าของสร้าง อีกอันหนึ่งประชาชนผู้มาอ้างคดีแดงนี้ละเทศองค์ผะเหวดบ่เกียรติให้ถือไว้เหตุและผล ควรที่พระมิ่งตอนสิใส่เดชกษัตริย์ต่าง ใส่ราชาธิปไตยต่อประชาชาวบ้าน พระผู้บานเห็นเสียงเสียงภาษานั้นเป็นใหญ่มอบประชาธิปไตยแก่ประสบยกขึ้นตามเพื่อนระบอบธรรม นำยอมลำบากมากลามหน้าที่สิสรรเสริญ ขอเชิญชวนนักปกครองให้ไต่ตองตามหน่วย บ้านสีสวยเมืองสีก่อบ่สอกันขัดแย้งฟังแสดงมือนี้อย่าฟังเทียมให้อิ่มใจ นำพวกแม่ออกทั้งหลายขอให้จำชื่อไว้เอาแบบอย่างนางมาที่ ปฏิบัติสามี อย่าด่าเถียงแทงทาง สัวเจต ดีเจ็ดครั้งเพิ่นก็ยังได้เว้าอยู่ถูกกะคอยไต่ถูรวมสมัครฮักแล้วสิให้ทิมกะบ่ควรนำเอาละสาลูกมวนมวนบ่มวนกะจำเป็นเห็นสิเศร้าอาวสานอ่านตาแลงเพียงนี้เอวังที่เศร้าแลสุดกระแสสำเนียงเทศเรื่องผะเหวดจบแต่เพียงเท่านี้บัดปีหน้า จังคอยฟังนั้นต่อนาน สารทานโอ เอาจบอีนี้บัดนี้ บ่ไหวละ เอา ลาหาธรรมาสมนต์ผู้ใหม่เด้อบ่เอาละข่อยนี่พ่อละ มาแก่โตซื่อๆดอก แก่โตก็ยังแก่บ่ตกเลย ปีหน้าเด้อปีหน้าปีหน้าผ่าใหม่คันอยู่ดีมีแห้ง